ต่อไปหน้าที่ 38 นะคะ ข้อที่ 4 เด็กๆอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะ เติมตัวอักษร แล้วฝึกอ่าน เขาจะมีข้อมาให้เด็กๆทำทั้งหมดอยู่ 5 ข้อนะคะ มีข้อความมาให้ แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมมาให้ตามภาพนี้ในแต่ละข้อ เพื่อให้เด็กๆเติมคำเติมตัวอักษรลงไปในแต่ละช่องนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวอ่านโจทย์ตามคุณครูแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ใบโบก จุดจุดจุดหลับ ใบโบกทำยังไงหลับคะ อ้าว ใบโบกยืนหลับ เด็กๆก็เขียนคำว่ายืนลงไปค่ะ ยอ อือ นอ ยืน เติมลงไปตามภาพนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2นี่เด็กอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะ ใบบัว นอน ใบบัวนอนยังไงคะ ใบโบกยืนหลับแล้วใบบัวทำยังไงหลับ ใบบัวนอนตะแคง เดี๋ยวเราก็เขียนคำว่า นอนตะแคงนะคะ เราก็เขียนคำว่าตะแคงลงไป ตออะตะ คอแองอแคง ออกเสียงคอก่อนแต่เขียนสระแอก่อนนะคะ นอนตะแคง คอแองอแคง ใบบัวนอนตะแคง ต่อไปข้อที่3ค่ะ ช้างใช้งวง จุดจุดจุดดินโป่ง ช้างใช้งวงทำยังไงดินโป่งคะดูดดินโป่ง เราก็เติมคำว่าดูดลงไปค่ะ ดอ อู ดอ ดูด เห็นไหมคะ พยัญชนะกับสระก็จะพอดีกับช่องที่เขากำหนดมาให้ ถ้าเราเลือกคำได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ ดินโป่งทำให้ จุดจุดจุดแข็งแรง ดินโป่งทำให้อะไรแข็งแรงคะเด็กๆทำให้ร่างกายค่ะ เราเติมคำว่าร่างกายลงไปค่ะ รอ อา งอ ลาง ไม้เอก ล่าง กอ อา ยอ กาย ร่างกายนะคะ ดินโป่งทำให้ร่างกายแข็งแรง ต่อไปข้อที่5ค่ะ ภูผารู้ใจ จุดจุดจุดรัก ภูผารู้ใจอะไรรักคะ รู้ใจเพื่อนรักค่ะ เด็กๆเขียนคำว่าเพื่อนลงไปนะคะ พอเอือนอเพื่อน ออกเสียงพอก่อนแต่เขียนสระก่อนนะคะ พอเอือสระเอือ พอเอือ นี่คือสระเอือนะคะ พอเอือนอเพื่อนไม้เอก เพื่อนไหมคะ สระเอือประกอบด้วยสระเอสระอีสระอือนะคะสระเอสระอือออ่างพอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อนภูผารู้ใจเพื่อนรักหน้าที่38ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ